ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้ครับผมมาดูเกมเกมนี้ที่ผมเล่นกันนะทุกคน Diamond Make อะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับผม <laughs> มันเป็นเกมเกี่ยวกับเพชรเกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับผลไม้เหมือนเกมโบราณที่สมัยก่อนเราเคยเล่นตามตู้กันนะครับผมนะแล้ววันนี้ผมมาในทุนที่ 10,000 บาทกันนะทุกคน 10,000 บาทนะครับผมแต่ bet วันนี้ขอเล่นแบบเบาๆไปก่อนแล้วสำหรับเกมเกมนี้เพราะไม่เคยเล่นนะครับผม150 บาทครับสำหรับ bet ในวันนี้นะครับผมและเกมเกมนี้ครับวันนี้ผมก็มาเล่นให้คนดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะไม่แนะนำให้ทุกคนเล่นตามเด็ดขาดเลยเพราะว่ามันเสี่ยงมากเลยนะครับผมนะ เอาละครับทุกคนมาลุ้นกันลุ้นเพชรกันนะครับลุ้น free game เกมนี้มี free game ด้วยนะครับผมนะทำให้เนี่ยครับมี free game เป็นรูปดาวนะครับครบ3อันเราจะเข้าสู่โหมด free game นะครับทุกคน แต่ก่อนที่จะไปถึงขนาดนั้นนะเราต้องมาลุ้นระหว่างทางกันก่อนนะครับผม <laughs> อย่าขาดทุนเป็นพอครับผมเล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอย่าขาดทุนเป็นพอให้เรามีกำไรมีเงินใช้มีเงินกินก็พอนะครับผม เอาละครับทุกคน งานนี้จะหมู่หรือจ่าเดี๋ยวรู้กันนะครับผม ต้องมาลุ้นกันต้องมาลุ้นกันครับทุกคน ผมก็ไม่รู้นะสำหรับเกมเกมนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับผม วันนี้ก็มาเล่นครั้งแรกมาเล่นพร้อมกับท่านผู้ชมเลยเหมือนกันโอ้โหมา 1,182 บาท คือ bet 150ผมก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้อะไรเยอะแยะมากมายแต่ขอให้ได้กำไรก็พอแล้วนะครับผม ก็ลุ้นกำไรนะครับผมทุกคนตอนนี้ ไป เอาละ รูปแบบเกมคือสวยนะครับผมคือดูดีนะทุกคนนะมันไม่ลายตามากมันก็สบายตาแล้วก็เล่นง่ายๆนะครับผมกดก็กดเข้าไปนะครับผม มันก็จะหมุนหมุนหมุนทำให้เราได้เงินนะครับผม ตอนนี้เริ่มลงมาแล้วนะครับผม <laughs> ตอนนี้เริ่มลงมาแล้วนะครับจะมาลุ้นจะยังไงครับเนี่ย โอ้โหทุกคนมาก่อนเลยครับ big win ครับผม big win มาแล้วครับผมมาเท่าไหร่ 4,800 บาทกันเลยทุกคนโอ้โหไหวรูปเพชรมาเกือบเต็มจอเลยทุกคนนะ ก็สวยงามไปครับสวยงามกับดอกนี้ไปครับแม่ทุนกำไรมาแล้ว 2,500 บาทนะครับเมื่อสักครู่นี้ ก็แจ่มครับแจ่มอยู่ทุกคนแต่ก็เดี๋ยวผมขอเล่นต่อดีกว่านะครับเพราะว่าก็อยากรู้ว่ามันจะ ขนาดไหนแต่ใจอยากได้ free game นะพอจะได้ free game เสร็จปุ๊บได้กำไรก็จะเลิกนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าหรือขาดทุนเลยนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เอาละ ไป อย่าพักอย่าพักไปเรื่อยๆเรา เบื่อเบื่อเงาเงานะครับผมก็มานั่งดูผมเล่นเกมก็ได้นะเพราะช่วงนี้ก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะทุกคนนะดูแลสุขภาพมันด้วยนะครับผม มาอีก522 บาทครับผม แต่ส่วนใครนะผมที่อยากจะเล่นดูแล้วเกิดอยากเล่นขึ้นมานะครับผมก็ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจที่จะเล่นกันเอาเองด้วยนะครับผมก็ไม่ได้แนะนำให้เล่นเกมตามผมนะครับผมแค่แบบบางที ผมพยายามหาเกมหลากหลายมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าบางคนอยากดูเกมนั้นเกมนี้ก็จะได้มีไว้ดูก่อนที่จะตัดสินใจเล่นกันนะครับผม มาก็สำหรับเกมนี้ครับ ก็เป็นเกมแปลกใหม่สำหรับผมนะผมเห็นหลายรอบแต่ผมก็ไม่ได้กดเข้ามาเล่นนะผมก็เล่นเกมอื่นซะส่วนใหญ่นะครับผม แต่ต้องมาลุ้นกันทุกคน ทุนมีหมื่นจะขาดทุนหรือจะได้กำไรก็มาว่ากันที่ตรงนี้ครับผม เอาละ ลงไปอีกแล้วลงไปอีกแล้วนิ่งเลยนิ่งเลย อ้าวทุกคนโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผม มาทุกคนมา นั่งนิ่งๆเลยแป๊บเดียวเองครับ free game มาแล้วทุกคนนะได้ free game มาแล้วครับผม เอาละมีตัวคูณให้เราด้วยนะครับผมหมุนครั้งหนึ่งจะเพิ่มคูณ1จำนวนนะทุกคน 1,110 บาทคูณ5ไปครับทุกคน 6,900 มาแล้วตอนนี้2ครั้งสุดท้าย1เรียบร้อยทุกคนโอ้โหมาครับ 6,900 บาทนะครับผมในการฟรีเกมครั้งนี้ของผมครั้งแรกเลยสำหรับเกมนี้นะ เท่าไหร่นี่ครับผม 6,900 บาทนะครับนั่งนิ่งๆไปแป๊บเดียวเองนะทุกคนนะก็เรียบร้อยครับผมมากำไรมาแล้ว 4,110 บาทนะครับทุกคนก็ถือว่าโชคดีไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้กำไรกันอีกแล้วเล่นแป๊บเดียวเองนะครับทุกคนนะก็สำหรับวันนี้ครับผมเกมนี้ผมก็ถือว่าผมก็ให้ผ่านนะแต่ก็ไม่ได้ให้ดาวเยอะอะไรมากมายนะครับผม ก็ถือว่าสนุกสนานกันไปนะแล้ววันนี้ครับเกมนี้ก็มาเล่นให้คนดูเพื่อความสนุกสนานไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวหาเกมสนุกสนุกเกมใหม่ๆมาเล่นให้ทุกคนดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะครับทุกคนนะสวัสดีครับผม